สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 5 อันดับหนังสยองขวัญที่สร้างมาจากเรื่องจริง มีเรื่องอะไรบ้าง และจะหลอนขนาดไหนไปชมกันค่ะ เรื่องที่ 5 The Exorcism of Emily Rose พลิกปมอาถรรพ์สยองโลก The Exorcism of Emily Rose นี้เป็นหนังที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง โดยเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงชาวเยอรมันคนหนึ่ง ชื่อว่าอเนลิส มิเชล เธอมีอาการป่วยเรื้อรัง ร่างกายซูบผอม ขยับตัวไม่ได้ อารมณ์แปรปรวน เวลาเธอโมโหต้องใช้ผู้ชายถึง3คนจับ ถึงจะหยุดความคลั่งของเธอได้ และเธอมักจะร้องด้วยเสียงโหยหวน ครอบครัวของเธอลงความเห็นว่าเธอถูกผีสิง และได้เชิญบาทหลวงมาทำพิธีขับไล่ผี หญิงสาวต้องเจ็บปวดกับพิธีไล่ผีถึง 67 ครั้ง ในระยะเวลา 10 เดือน จนกระทั่งตายในที่สุด และบาทหลวงทั้งสองถูกศาลตัดสินจำคุก 6 เดือน รอลงอาญา 3 ปีในข้อหาฆ่าคนตายด้วยความประมาท จนกระทั่งตอนนี้เรื่องราวของอเนลิส มิเชล ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเธอถูกผีเข้า หรือเป็นโรคจิตเภทกันแน่ อันดับที่ 4 เรื่องแอนนาเบลค่ะ ตัวจริงของแอนนาเบลนั้นดูน่ารักแตกต่างจากในหนังอย่างสิ้นเชิง แต่เรื่องราวความน่ากลัวและพิษสงนั้นไม่ต่างกันเลย เจ้าของตุ๊กตาตัวนี้เป็นพยาบาลชื่อว่าดอนน่า เธอได้รับตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ ซึ่งซื้อมันมาจากร้านขายของเก่า เหตุการณ์หลอนเริ่มขึ้นเมื่อตุ๊กตาเริ่มมีการเคลื่อนที่ได้เอง เดี๋ยวย้ายไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ โดยที่ไม่มีใครจับต้อง ทีแรกก็ขยับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่แค่บนเตียงของดอนน่า แต่หลังๆก็เริ่มเปลี่ยนไปอยู่อีกห้องหนึ่งได้เอง แล้วกลับมาอยู่ในห้องนอนของดอนน่า โดยที่เธอปิดประตูเอาไว้ บางครั้งก็พบว่าเจ้าตุ๊กตายังอยู่ในท่ากอดอกและขัดสมาธิได้ด้วย บางทีมันก็มายืนสองขาพิงเก้าอี้อยู่ในห้องครัว ความเฮี้ยนเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีเศษกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยดินสอเป็นลายมือเด็กวางทิ้งเอาไว้ในห้องของเธอ และเริ่มรุนแรงขึ้น เมื่อแอนนาเบลเริ่มทำร้ายแฟนของดอนน่า เธอจึงติดต่อกับเอ็ดกับลอเรน นักไล่ผีให้มาช่วย ทุกวันนี้ตุ๊กตาแอนนาเบลยังถูกเก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนในรัฐคอนเนคติคัตค่ะ อันดับ 3 คือตุ๊กตาชักกี้จากเรื่องแค้นฝังหุ่น ชักกี้ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากเรื่องจริงเมื่อ100 กว่าปีก่อน เรื่องมีอยู่ว่ามีสาวใช้ของครอบครัวหนึ่ง แค้นใจที่ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัด เธอจึงเสกมนต์ดำใส่ตุ๊กตา และมอบมันให้กับลูกชายของบ้านหลังนี้ เด็กชายตั้งชื่อตุ๊กตาว่าโรเบิร์ต ยิ่งนานวันพ่อแม่ก็มักจะได้ยินเสียงลูกชายคุยกับโรเบิร์ตบ่อยมากขึ้น อีกทั้งยังมีเสียงหวีดร้องดัง และข้าวของในห้องของลูกชายพังเสียหายบ่อยๆ ถามลูกชายเขาก็มักจะตอบว่าโรเบิร์ตทำ วันดีคืนดีก็เห็นตุ๊กตาออกมาเดินชิลอยู่นอกบ้านบ้าง ปัจจุบันตุ๊กตาโรเบิร์ตมีอายุมากถึง 123 ปี และถูกเก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ฟอร์ตอิสมาเทโรที่คีเวสต์ อันดับ 2 หนัง The Conjuring คนเรียกผี หนังว่าด้วยเหตุการณ์ประหลาดในบ้านของครอบครัวเพอร์รอน ที่โรดไอแลนด์ในปีคศ 1971 เมื่อโรเจอร์ แคโรลีน และลูกสาวทั้งห้าย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่กลับต้องพบกับสิ่งลี้ลับที่พร้อมจะฆ่าชีวิตของพวกเขาทุกคน เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นทุกวันและเลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่อมีการค้นประวัติของบ้าน ก็พบว่าบ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่ปีคศ 1736 เคยเป็นบ้านของบาสชีบา หญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ลือกันว่าเธอฆ่าลูกน้อยเพื่อบูชาซาตาน และก็ฆ่าตัวตายในปี 1863 พร้อมกับสาปแช่งใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในที่ของเธอ ตามประวัติบ้านหลังนี้มีครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่แล้วถึง 8 รุ่น แต่ละครอบครัวล้วนเจอประสบการณ์สยองขวัญกันทั่วหน้า และเรื่องราวของครอบครัวเพอร์รอนนี่เอง ที่ถูกนำมาสร้างเป็นหนังเรื่อง The Conjuring ภาคแรกค่ะ อันดับที่ 1 นะคะ เรื่อง The Exorcist เรื่องหมอผี Exorcist นี้เล่าถึงการไล่ผีจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วเด็กที่ถูกผีสิงคือเด็กผู้ชายค่ะ The Exorcist จะมีเค้าโครงมาจากบทความที่เขียนเกี่ยวกับพิธีไล่ปีศาจในร่างของเด็ก ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายวัย 13 ปีในเมืองเมาท์เรเนีย รัฐแมริแลนด์ เด็กชายคนนี้มีอาการประหลาดทั้งก้าวร้าว อาละวาด ผิวหนังนูนขึ้นมาเป็นตัวหนังสือ พูดจาลามก แถมยังพูดภาษาละตินได้คล่อง ทั้งที่ไม่เคยเรียนมาก่อน ใครๆก็ต่างเชื่อว่าเด็กชายถูกปีศาจเข้าสิง และกว่ามันจะออกได้นั้น บาทหลวงต้องใช้เวลาไล่ถึง 3 เดือน The Exorcist เป็นภาพยนตร์สุดคลาสสิก ต้นฉบับของศาสตร์การไล่ผี และคงความสยองอยู่ในอันดับหนึ่งมาโดยตลอด ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานถึง 50 ปีแล้วก็ตาม ทั้ง 5 เรื่องนี้ based on true story ใครเคยรับชมบ้างก็ลองเล่าสู่กันฟังได้นะคะ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ